ใช่มันให้มาเลย
กูโดนตีไอ้เหี้ยกูงงว่ะ
ไม่ได้แบบทำจากสิ่งเดิมเลย
แต่
คนละอันเลย ที่มีดาบคุณกู
ไปไหนสุด
เฮ้ยเหี้ยกับโดนไอ้สัตว์
บิดแข็งบิดแข็ง
ไม่โดนหรอก
โอ้โห
ที่แม่งยางยืดใส่กูไอ้สัตว์ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเกรียนเกรียน
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยกูหลบกูหลบไงวะไอ้ท่าเนี้ย
โอ้โหเด็กเหี้ย
โอ้ยแม่งปักหน้า
อืม
โอ้ยโอ้ย
พอดี
เด็กเหี้ย
โอ้ยปักช้ำไอ้สัส
เอากูตกเรื่องอะไรอ่ะแล้วเจ็บด้วยนะ
ไป
ดูดิดูดิกูตี
ไอ้บูมล่าง
เลย
กูตีมึงไม่
คา
โอ้ยเหี้ย
ได้อะ
เอ้ามึงโดนก็ไม่โดนแน่
ไปเลย
ปัญญาอ่อนชิบหายเลย
โอ้ยไอ้สัสเอ้ย
เหี้ยจริงโอ้ย
อย่าไปแกล้งเด็กมันดิ
แตก
โอ้ยโอ้ยอย่าทำกู
ดีเลยไปเลยจ้
ตายยัง
แม่งแก้ทุกอันอะ
า อยู่นี่ด้วย ไอ้เกียร์
หมุนหมุนหมุน
เจ๋งเหี้ยโดนกูปักหน้าไง
นี่กูโดดให้ด้วยอะ